ชาดกชาติที่ 433 กุหกะชาดก ดาบสเจ้าเล่ห์ ศิลปินโสภณ โยธารักษ์เป็นคนล่องคนลำให้พี่น้องฟัง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ข้างนอกสุขใสข้างในตะติงโหนงพุทธนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เจ้าโง่เอ๋ย ผมยาวหนังสัตว์จะมีประโยชน์อีหยังสำหรับเจ้า ภายนอกเจ้าสะอาดสดใสแต่ภายในเจ้าหลกลุงลัง ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละน้อง เอ้ย ละเห็นเอ้ยเห็น เห็นเอ้ยเห็นจีวรเหลืองเหลืองแล้วข้างลายลายนั่นสีต่าง ใจของเฮาบ่กระด้างขมาวาย อยู่สู่หน เด้อคนเอ้ย โอ้ยน้อง โอ้ยละนาม มาสิได้ก้าวเรื่องลือสีหลวงของศีล ขออภัยหลายหลายบ่แม่นมาประจานเบา ศรัทธาเฮามีหลายล้นหวังกุศลอยู่ไว้ไว้ ในหัวใจนอบน้อมเพียงพร้อมคู่สู่แนว คือเห็นดวงนอแก้วรัตนะทั้งสามเห็นจีวรงามงามอารามเรื่องบ่เครื่องหอน ตอนหนึ่งข้าวปังกีมีนิทานมาเล่ามีเศรษฐีนั้นหนึ่งเจ้า เราคนเขาแม่นวัดว่า ส่วนฤาษีนั้นน่าจักมาจากทางใด เป็นสีไพ่เดินผาป่าโคนลุยน้ำมาอาศัยน้ำเจ้าเศรษฐีเฮาคือว่า ปลูกศาลาก่อขึ้นอยู่แคมบ้านผู้มั่งมีเล่าบ่หูดีดีโจรในคาบพระฤาษี มีอีหยังก็เห็นกันบ่วันไหวใจเลียว คือเฮือนเดียวนอกันแท้อยู่นำกันมาตั้งแต่พ่อแม่เดียวลูกห่วมทองมาเนาห้องแม่นห่มเฮือนเศรษฐีเล่าซ้ำเพื่อนได้มาอยู่สุขทุกข์บาทหามีทองคำเศรษฐีกับพาใหญ่ เอาไปฝังไปไว้เศรษฐีเล่านั้นใจซื่อถือฤาษีผู้นั้นพ่อปานทองพ่อแม่เดียว บาทฤาษีสีลายเลี้ยวเล่าเห็นแทงทองคำเกิดระย่ำทั้งความคิดลักขโมยไปรวยลำเล่าสิขึ้นเมื่อกำไปยามกำบ้านเก่า ล่าเศรษฐีกะจังเข้าดงกวงนั่นป่าไผ่ มีคนทุกข์ยากให้แนวนอโพธิสัตว์เห็นเศรษฐีก็เลยถามนั่นว่าฤาษีเจ้า ไปทางใดแต่ยามเศร้ากระดุมพี่ถามข่าว ฤาษีเดินฟ้าวเฝ้าแก้มวิ่งกะฮอนมี ตรวจเบื้องก้อนทองที่บอนของทานสำคัญ ไปเบิ่งขุมทองคำหลดบ่มีหายจอย หยังกะลือสีข่อยเอาไปนั่นแน่แน่ ตามแท้แม่น้ำแท้แม่ อย่ารอสาอย่านานเศรษฐีผ้าหมู่บ้านขี่มาไล่ตามหา จนไปท่านพระฤาษีอยู่ป่าดงแดนดาวพายทองคำหันใจสาวแนมทองคำกะห้อยแทงพ่อไปท่านแล้วกะแตงให้คนนำตรวจคน ผัดเห็นแท่ห่อทอง บ่จากมือฟาดต้องสันแข็งนั่นเต็มมัก ลือสีปลอมโดนหนักลูกน้องคนรวยซ้อม หาลังคนขอฝังพร้อมเศรษฐีเล่าว่าให้ปล่อยได้ท่องขึ้นเรียบร้อยเพียงนี้ก็ว่าพอ ว่ากุเต ทะทาหิ ทุมเมทะกุเต อาทินสาธิยาอภันตลังเต ขหานังภาคีลังปสิบัสสสี อันผมยาวหนังสัตว์ห่มคุ้มตัวไว้บ่แม่น ภายนอกใสสะอาดแท้ กายในนั้น ผัด แม่นโจร ลือสีเอ้ย โอ้ย เอ้ยละนา
พุทธนสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เจ้าโง่เอ๋ย ผมยาวหนังสัตว์จะมีประโยชน์อีหยังสำหรับเจ้า ภายนอกเจ้าสะอาดสดใสแต่ภายในเจ้าลกลุงลัง